แค่รู้เท่าทันนิวรณ์ในใจตัวเอง ชีวิตก็ไปได้ไกลแล้ว พอเราได้ยินคำว่านิวรณ์เราก็แบบ เอ๊ะ มันคืออะไรนะ จนได้มาศึกษาและพบว่ามันจริงมากๆเลย อยากเอามาแชร์ให้ทุกคนฟังด้วย เวลาทำอะไรไม่สำเร็จไม่ได้แปลว่าเราขี้เกียจนะ บางทีมันคือนิวรณ์ กามฉันทะ อยากได้นู่น นี่ นั่น ทั้งๆที่เงินไม่มี ใจเราหลงของ ไม่ใช่ของ มันต้องมี วิธีแก้ ลองเขียนของที่อยากได้ แยกออกไว้ แล้วตั้งเวลารอเจ็ดวัน ถ้ายังอยากได้อยู่จริง ค่อยตัดสินใจอีกที พยาบาท ใครพูดไม่ถูกใจก็เก็บมาเจ็บทุกครั้ง ใจเราผูกโกรธ ไม่ใช่แค่เขาแรงอย่างเดียว วิธีแก้ เขียนความรู้สึกนั้นลงกระดาษ แล้วฉีกทิ้งทุกครั้งที่คิดถึง จะช่วยปล่อยใจได้เร็วขึ้น ถีนมิทธะ อยากนอน อยากเลื่อน อยากอู้ ทั้งๆที่ต้องลุกไปทำงาน อาการนี้เรียกว่าถีนมิทธะ ไม่ใช่ขี้เกียจจ้า วิธีแก้ไขใช้วิธีลุกสามนาที แค่ลุกมาเปลี่ยนท่าทาง เดินเร็วๆ แล้วค่อยกลับมาโฟกัส อุทธัจจะกุกกุจจะ ทำงานอยู่ แต่คิดถึงเรื่องอดีต แอบฟุ้งไปถึงอนาคตที่ยังมาไม่ถึง เนี่ยแหละ อุทธัจจะกุกกุจจะ
ของแท้
วิธีแก้ จับเวลากลับมาที่ลมหายใจ หรือจดสิ่งที่ฟุ้งลงกระดาษแล้วกลับมาทำสิ่งตรงหน้า วิจิกิจฉา จะเริ่มทำก็กลัว จะเปลี่ยนใจก็เสียดาย วิจิกิจฉา คือชื่อทางธรรม ส่วนชื่อทางใจก็คือ กลัวเกินไป วิธีแก้ เริ่มจากข้อเดียวที่มั่นใจที่สุด แล้วค่อยๆ ขยายวงตัดสินใจให้ใหญ่ขึ้น เข้าใจนิวรณ์ เข้าใจใจเรา ใครมีอาการไหน เม้นบอกข้างล่าง เดี๋ยวช่วยดูใจให้